การลงทุนคือแผนการ การลงทุนมันมีขั้นตอน 1 2 3 4 ไม่ใช่เอาเงินไปวางไว้ในที่อะไรก็ไม่รู้สักที่หนึ่งแล้วก็ยกหางตัวเองแล้วก็เรียกว่านี่คือการลงทุน ตัวนี้ลงได้ไหมคะ นัวไหม อย่างเงี้ยไม่ใช่ลงทุน ถ้าอยากเป็นนักลงทุนประสบความสำเร็จในหุ้นเลิกดูรายการทีวีที่พูดถึงเรื่องหุ้น เพราะนักลงทุนที่มันได้ตังค์จริงๆไม่ได้ดูรายการพวกนั้น ถูกไหมวิธีการบอกเขาก็ง่ายๆอ่ะ วันนี้บอกอ๋อตัวนี้นะครับราคาจะวิ่งไปแนวต้านอยู่ที่นี่นะครับวิ่งไปได้ครับซื้อได้เลยครับ60 บาทครับไม่มีทางต่ำกว่า55ไปไปมาราคาตกลงมา50ไม่น่าเชื่อครับมันตกลงมา คือมึงก็แค่ไม่น่าเชื่อไงแต่กูเงินไม่อยู่แล้วไงเงินกูแม่งหายแล้วกูขึ้นดอยแล้ว เพราะการลงทุนมันเป็นแผนการนะครับแม้กระทั่งเรื่องอย่างการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เอาเงินไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งแบบมั่วๆถ้าอยากจะลงทุนแบบ VI คุณก็ต้องวิเคราะห์ธุรกิจ ประเมินราคาเองให้เป็น แล้วก็รอ เมื่อราคามันตกไปอยู่ที่ระดับที่ต้องการคุณก็เอาเงินเข้าไปซื้อ ซื้อแล้วก็ต้องมีแผนว่าจะซื้อยาวๆทิ้งไว้เลยไหมหรือว่าถ้ากำไรมันขึ้นไป 50% จะ take profit บางส่วนตกลงมาบางส่วนจะ cut loss คนที่เขาลงทุนแล้วเขารวยอ่ะเขามีแผนการในใจ
เราอาจไม่ใช่ฮีโร่สำหรับคนทุกคน แต่เราเป็นฮีโร่การเงินสำหรับใครบางคนเสมอ ธนาคารออมสิน พรีเซ็นต์ Money Coach on Stage ครั้งที่ 9 เราทุกคนคือ Money Hero ทอล์กโชว์ด้านการเงินที่จะปลุกพลังในตัวคุณให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง โค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
สวัสดีพารากอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
คนเราเวลามันมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเนาะมันจะพยายามทำวันหนึ่งทำจนสำเร็จเราก็สามารถให้คนอื่นได้
เป็นทอล์กโชว์ที่สนุกมากเลยนะครับมีครบทุกรสชาติได้ข้อคิดดีๆได้นำกลับไปใช้ครับดีจริงๆ
รู้สึกประทับใจนะคะมีไอเดียแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับการวางแผนนะคะทางการเงิน
รอดเรื่องการเงินเพราะโค้ชเลยค่ะ
ประทับใจมากๆเลยครับ
โค้ชทำให้เราชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ
โค้ชได้ให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็เป็นพลังในการต่อสู้ชีวิตนะครับชีวิตต้องสู้นะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีคนที่เรารักทำเพื่อที่คนรักต่อไปนะครับ
อยากให้ทุกคนได้มางานทอล์กโชว์ดีๆแบบนี้นะครับ
รีบมากันนะครับคุ้มแน่นอนครับผม
ก็อยากให้มาดูค่ะ
นัดรวมพลเหล่าฮีโร่วันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เปิดจำหน่ายบัตรศุกร์ที่ 11 ตุลาคมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง